สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel เย้
เอายูทู
วันนี้นะคะพี่อยู่ก็อยู่กับสมาชิกแก๊งญุ๋งญิ๋งไหนทำท่าญุ๋งญิ๋งสิ
ดี
ทำท่าสิ
นู่น
ญุ๋งญิ๋ง อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่อน้องอะไร
ชื่อครับ ชื่อซาลาเปา
อ่ะน้องหนูล่ะ
ชื่อน้องวิน
พี่อะไร
น้องวิน
พี่ชินครับ
พี่ชีนแล้วนี่ล่ะครับ
สันสัน
พี่วิสารวันนี้เราจะไปทำอะไรกัน
ไปไหว้พระไปดูบัว
ไปไหว้พระแล้วก็ไปดูวัว
นู่น ข้างหลังโอ้เขาไปเริ่มใส่บาตรแล้วอ่ะ
ไปดูวัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ไปใส่บาตร
เอ้าใส่บาตร
หัวแตก
เราไม่ได้ไปดูวัวใหญ่เหรอ
ใส่บาตรไม่ใส่บาตร
ใส่บาตร
ใส่บาตรอะไรสายแล้ว
อ๋อใส่บาตรอะไรสายแล้ว
โอ้ยเขาไปใส่แล้วน่ะ เขาไปใส่อยู่นู่นแล้วน่ะโอ้
เอาละค่ะทุกคนค่ะวันนี้จะพาสองหมูไปดูวัวใหญ่จะเป็นวัวที่ไหนติดตามกันค่ะ
ยไปดูหน่อยดิ เดี๋ยวจะดูเขาไว้วะ
แต่ตอนนี้วุ่นวายมาก <laughs> ให้ดูความวุ่นวาย
อันนี้ นี่น้องบอยนะครับ
น้องบอย
อันนี้น้องเดีย น้องเบ
น้องบอย
เฮ้ยเด็กๆเราถึงไหนแล้ว
ลองกล้องใหม่ลองพี่ชินน้องวิน
ไหนลองดูดิ
บันทึกบันทึกดิบันทึกดิ
เฮ้ย
อ้าวทำไมทีนี้เงียบอ่ะ
เอาทำไมเงียบอ่ะ
เย้จะจำจะฆ่ากัน ย่า
เดี๋ยวเราจะไปไหนนะ พี่เชน เราจะไปไหนกัน
คำเดียวลูกคำเดียว
แบ่งกันแบ่งกันครับ
ทำให้น้องชิมหน่อยคำเดียว
ก็ไม่ชินว่าอย่างนี้เนี่ย
เออพี่
มันก็เข้ามันก็จะหกเลย
วินก็รีบชิมสิวินก็รีบกินพี่เขาจะได้
จับดีๆรีบรีบรีบกินรีบกินแล้ว
กินพี่เขา
โอเค เก่งมาก
ต้องทำมันร้อนเลย
พี่กินทีนี้
คราวนี้ก็กินของใครของมัน
เจ้าเหล็กที่ หลอกลวง
แล้วพี่ก็ไปทำงานสิ
ไม่ได้ทำหมา
ตอนนี้เรามาถึงฟาร์มวัวงามแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าสองหมูจะมีปฏิกิริยายังไงเมื่อเห็น
อย่าเพิ่งไปกระโดดใส่วัวนะลูกเดี๋ยววัวมันตก
แบะ
<laughs>
ใจ
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ตรงนี้คอกมันพัง
น้องวินตัวนั้นมันดุตัวนั้นมันดุแต่ไหนเห็นไหมมันวัวนั่น
มาฝั่งนี้
นี่คอกมันพัง
ไหนตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหมวิน
ตัวใหญ่มันดุนะน้องวินอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้
เอา
ทำไมมัน
ครับ
โทรศัพท์ไม่สมดุลและสั่นสะเทือนขนาดภาพ
เฮ้ย เป็นล่าหรือเปล่าไอ้หน้าตาอย่างดำเลย
ใครเบลล่าไม่ใช่เบลล่า
วัวขาวแต่ตาดำ อุ้ยป้าอิ๋วเหยียบขี้ ป้าอิ๋วเหยียบขี้
เต็มเต็มเลยครับทุกคนค่ะ เต็มเต็มเลยจ้ะ
ชินบินอย่าไปใกล้นะลูกเดี๋ยววัวตกใจ
วัวมา
พี่ชินเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลเลยนะคะ
โอ้โหเต็มเอ็กคาราเบล
โดนกางเกงด้วย
เต็มคาราเบล
โอ้ยป้าอิ๋ว
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราบุกน้ำลุยขี้วัวมาแล้วนะคะ เต็มคาราเบลเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมวัวอาบน้ำนะคะ ซึ่งวัวตัวที่เห็นนะคะก็คือเจ้าแดงเพชรแท้นั่นเองจ้า สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับวัวตัวนี้ให้ลูกดีมากๆเลยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมการอาบน้ำนะคะ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะคะ เราก็จะพานางไปถ่ายแบบนะคะ ซึ่งวันนี้ 11 Hello Production มาถ่ายแบบค่ะ แต่ว่าญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะ แอบขโมยซีนถ่ายคลิปไปจ้ะ ตอนนี้ก็ให้ชมเจ้าแดงเพชรแท้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าพี่อยู่พาหลานๆมาดูด้วยนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ถ่ายตัวอื่นด้วยนะ ตัวอีกตัวนะคะก็จะเป็นเจ้ารามอสนะจ๊ะ ไม่ได้ถ่ายให้ชมเลย แต่ไปชมใน TikTok ได้นะอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพาไปถ่ายแบบจ้า ปกติวัวตัวนี้นะคะจะค่อนข้างที่จะจับยากนิดนึง แต่วันนี้นางใจดีมากๆเลยนะคะ จูงง่ายแล้วก็พูดง่ายมากๆเลยค่ะ ยืนนิ่งให้ถ่ายเลย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันจ้า